นี่คือเกม Ark Survival Ark Fucking Survival ก็ต้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้ก็มาอยู่กับผมบาบูกันในรายการ OPZ TV อยู่กันในเกม Ark Fucking Survival อีกแล้ว ก็กลับกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมที่ทุกคนนี่ทวงกันเหลือเกิน <laughs> โอ้โห ทวงกันยันเกมด่าพ่อออนไลน์เลยสัสก็อาจจะมีคำถามนะครับว่าวันนี้บ่าวบูมมาเล่น ARK มาเล่นกับใครแน่นอนครับเล่นคนเดียวสิวะ <laughs> เหยียดผมเหยียดแหมมพอดีเพื่อนๆผมนะครับนะก็ไปติดควันหลงสงกรานต์ก็เลยแบบว่าไม่ได้มาเล่นกันนะครับบ่าวบูมก็เลยแบบว่ามีอารมณ์ไงมีอารมณ์อยากจะป้าบไดโนเสาร์ <laughs> ตรับตรับตรับเลยมึงเอ้ย <laughs> ก็เลยเข้ามาเล่นกันในเกมนี้นะฮะโอเคครับในตอนนี้ก็ขอเข้าไปดูเซิร์ฟเวอร์ก่อนละกันได้เลยที่ไอ้จ้าลังกาเหยียดผมมีคนกันเว้ย <laughs> ในแหละตีกูมีเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้างนี่เป็น PVE นี่คือ OC Official นี่มันอยู่ตอนตี 3นี่เข้าไปน่าจะมืดแน่นอนเลยฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นเซิร์ฟเวอร์ดีๆไหมฮะอยู่ที่ประมาณเที่ยงครึ่งพอดีข้างในเกมนี้น่าจะสว่างโอเคเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นี้กันดีกว่า Let's go motherfucker อุ้ยเป็นกลับมาเล่นนานแล้วตื่นเต้นจังเลย <laughs> ตื่นเต้นจังเลย <laughs> แม่เอ้ยแม่มาถึงเนี่ยเราต้องตั้งตัวละครก่อน เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตใน <laughs> เกมArk Fucking Survival ไปที่เรียบร้อย ไอ้ นั่นแขนหรือน่องไก่ทอดเลย โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับและตอนนี้บาบูมก็ค้าก็มาในเซิร์ฟเวอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่สร้างตัวละคร ไอ้เหี้ย มองกี่ทีมันก็เหี้ยจริงๆเลยตัวเนี่ย เอาละจุดมุ่งหมายของเราก็คือการออกไปจากที่นี่ก่อนเลยเพื่อไปใช้ชีวิตเจ๋งเช่นคนป่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหาทางออกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้นี่กูเกิดมาตรงไหนเนี่ยทำไมมันมีแต่ประตูวะไอ้สัตว์แม่บันไดดีใช้ได้ไหมขอใช้บันไดหน่อย บันไดเลยสุดยอดต่างเปล่ามันใช้เป็นปือวะกดตัว E เน่ดูท่าปีนบันไดซะก่อนโตปลิ้วไหวขนาดไหน <laughs> เอาละกะดีๆนะบาบูมลงไปบันไดเลยสุดยอดต่างเปล่า แม่เอ้ยแม่ นี่สิละกลิ่นไอธรรมชาติ <laughs> เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเลยเนี่ยบาบูมต้องทำการหาพวกวัสดุอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมอุ้ยมันเก็บทีเดียวมันได้ทีละ15เลยเหรอเซิร์ฟเวอร์นี่มันน่าจะคูแน่เลยครับพี่น้องชาวเตยนายขอต่อยไม้ก่อนแล้วกันนะขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยดิขอไม้หน่อยไอ้จ่าปุ๊บขอไม้หน่อยตามันนั่นเลยสุดยอดต่างป่าแล้วก็ทำการกดตัวไอ โอ้ยจ้าเหย็ดแม่โอ้สุดยอดต่างเปล่าครับเฮ้ยมันอัปเดตใหม่เหรอโอ้อะไรจะขนาดนี้เนี่ยยัดแค่ทำสักกู มึงทำซะกูกลายเป็นมือใหม่เลยไอ้สัตว์โอเคขั้นแรกเราต้องไปที่ weapon แล้วก็ นี่แหละใช่ไหมใช้ stone 1อัน thatch 10อันโอเคโอเค stone 1อันนี่เจอพอดีเหยียดผมแล้วก็ขอ thatch หน่อยขอ thatch มันนั่นแหละสุดยอดเลยใช้ได้เลยลูกเอาล่ะแล้วก็ทำการ craft กด double click ใช่ไหม <laughs> แหมยังมีความรู้อยู่ยังมีความรู้อยู่เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเรียนเป็นทางด้านของแคมไฟแล้วก็ขวานนะครับนะตอนนี้ผมเป็นเลเวล3เลยใช่ไหมผมเป็นเลเวล3เลยแล้วก็เดี๋ยวจะ up เป็นทางด้านของ spear แล้วก็ up เป็นพวกนี้แล้วกู up ให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> ต่อไปนี้เราก็ต้องทำการตุนของเอาไว้ก่อนตุนของเอาไว้นะ แม่เอ้ยแม่คนเรานะครับมันต้องมีการเตรียมความพร้อมใช่ไหมนี่ thatch กับ wood เนี่ยแหละเป็นของดีของมือใหม่เลยจากนี้นี่หาไปเยอะๆหาไปเยอะๆดีนะครับเซิร์ฟเวอร์นี่มันคูณนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าสามารถสร้างสิ่งของได้โดยที่ผมแบบว่าไม่ค่อยจะลำบากมากนักนะฮะแล้วก็ตอนกลางคืนมันจะมืดเราต้องทำการ craft แคมป์ไฟปะนั่นแหละสุดยอดดักปลาบาบูไปโอ้โหรู้สึกฉลาดเยี่ยเลยกูเอาล่ะเสร็จแล้วเราก็จะทำการลาก torch เอาไว้ที่3แหมเอ้ยแหมเอ้ยปันดีก็สุดยอดตากเปล่าเลยไหนขอดูดิ <laughs> เขาบอกว่าเปลวไฟเนี่ยแหละช่วยสร้างขวัญกำลังใจ <laughs> ผมรู้สึกว่าเกมนี้นี่เข้ามากี่ทีนี่มันก็ยังได้บรรยากาศกลิ่นไอของธรรมชาตินะฮะนี่แหละที่มันมีพวก แม่เอ้ยแม่น้องสาวกำลังสลบอยู่ใจเลยไหมน้องโอ้ โห ไม่จันละล่า ไม่ดิ้งดิ้งดอง ว้าวเย่ เย่ ดอเย็ดแม่ทำไม่ได้จังไรบาบูมบาไม่กูผมว่าสิ่งสำคัญตอนนี้เนี่ยเราควรที่จะหาอาหารครับซึ่งอาหารของเราเนี่ยน่าจะเป็น ไม่น่าจะรอดพ้นโดโด้มั้งกูว่าเฮ้ยเดี๋ยว แล้วข้างในนั่นไอ้เหี้ยทำไมใครแม่งนอนกันเต็มเลยวะ โอ้ยอย่างนี้เนี่ยมันต้องลงไปเสือกมันต้องลงไปดู เฮ้ยลงดีๆบาบูมลงดีๆลงดีๆประดันเลยสุดยอด เกือบตายเหยียดแม่แม่เอ้ยแม่ไหนดูจีซี่แถวนี้มันมีอะไรบ้างครับมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยว นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่กูเล่น ARK เลยกูเล่น The Forest เนี่ยเหี้ยมึงมานอนตายกันอย่างนี้เต็มไปหมดเลยเหรอมองไปมองมา ไอสัตว์นี่มันเกม ARK หรือว่าเกมสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยไอ้เหี้ยนอนกันอย่างซากศพแถวนอมังดี นี่มันการยกพลขึ้นฝั่งแม่เอ้ยแม่อู้ โอ้น้องสาว แม่เอ้ยแม่ดูริมฝีปากนั่นสิ <laughs> หน้าจุมพิษจังเลย <laughs> นี่ถ้าเขาตื่นมานี่คงจะช็อกว่ามีตัวเหี้ยอะไรคล่อมอยู่ <laughs> แม่เอ้ยแม่ไปเรื่อยบาบูไม่ไปเรื่อยคนอะไรมันจะหื่นขนาดนั้นใช่ไหมเดี๋ยวกูหิวแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ใจเย็นๆบ่าวบูมเอ้ยเราสามารถถ้าจะไม่ผิดเราสามารถแดกเบอร์รี่สีแดงได้ใช่ไหมเบอร์รี่สีนี้ได้เราห้ามกินสีขาวกับสีดำโอเคเพราะฉะนั้นนี่ อย่างน้อยก็ช่วยประทังความหิวไปได้สักนิดหนึ่งแล้ววะไอ้ดอกกูเห็นไหมกูไม่อยากหิวตายนั้นกูหิวกูตายอยู่แล้วเหยียดผมมีใคร ของกินของกินไอสัตว์ของกินมาได้ละของกิน จ้า กูได้แล้วของกิน มาแล้วของกินกู เฮ้ยรีบสร้างเลยรีบสร้างเตาเลยตอนสำหรับทำการ cooking เราต้องการ stone โอเค stone เราต้องการ stone ด้วยด่วนตีเอา stone มาก่อนครับขอ stone ด่วนๆเลยขอ stone ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง ปัญหาเลยสุดยอดต่างเปล่าเหยียดผมละเราต้องรีบ craft ต้องทำการ craft craft ไปเสร็จมาบูเบ้ยเร็วๆตีเหยียดไปกูหิวตายอยู่แล้วพี่เปรตมาได้แล้ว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 วางตรงนี้เลยวาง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 สิวาง ทำไมกูวางไม่ได้เหยียดแม่ฝนตกหาพอมึงพี่เปรตให้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับรู้สึกว่าบริเวณแถวนี้นี่มันเหมือนจะ protect เอาไว้นะฮะทำให้เราแบบว่าไม่สามารถก่อกองไฟได้เพราะฉะนั้นนี่ผมต้องรีบขึ้นไปบนเขาเพื่อที่จะไปขอกองไฟ เย็ดแม่ ดอกเย็ดแม่ เกมคุยคุยเย็ดแม่กูยังไม่ทันได้กินเนื้อโดโดเลยตกเข้าตายเย็ดแม่ด้ามันเกี่ยวกับกูย่อมาเย็ดแม่ไม่มีทางคนอย่างกูอะนี่เลยไม่ต้องไปเกิดนอตสดสอง The King of the North นี่สินะกลิ่นไอของทิศเหนือ แม่สุดยอดต่างเปล่าครับโอ้ยดูครับบรรยากาศนี่ธรรมชาติสุดแสนงดงาม แสงแดดนี่มันแยกเข้าไปในดวงตา นี่แหละใจเลยยันแม่ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาตอนกลางวันนะครับผมคิดว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องความมืดมากนักนะเดี๋ยวผมจะเดินประจนภัยในแมปดีกว่า <laughs> นี่แหละวิธีของทาซาน <laughs> แม่มึงเหยียดไหมฮะมึงเหยียดไหมเหยียดไหมเหยียดไหมตายเหยียดไหมตาย กูนี่มันสุดยอดแห่งปัตตภีจริงๆ ฉันขวัญถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกล แม่รู้สึกให้ความรู้สึกเหมือนกับการผจญภัยเลย The Adventure The Adventure แม่บางทีผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าข้างบนเขานั้นมันมีอะไร นี่มันที่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มึงบ้าบัดมือไปยัดแม่ไป อย่ามานะอยู่ตรงนั้นแหละสุดยอดเลยน้องเอ้ยโอ้คุณผู้ชมดูฮะดูครับดู บรรยากาศของเกมอาร์คโอ้ แม่ ผมรู้สึกว่า กลิ่นของพื้นแผ่นดิน กลิ่นของความกล้าหาญนี่มันซึมเข้ามาในร่างกาย <laughs> ข้างล่างนั้นมันเหี้ยอะไรเนี่ย Battlefield เลยสัตว์ ไม่มีทางตลอดที่กูจะไปทางนั้นนี่เลยกูต้องขึ้นไปข้างบน เย็ดมา โอ เคครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบูต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มาชมมาแรไม่ไรก็ตามแต่สามารถเล่นได้ในรายการอุปสรรค channel นะครับในวันนี้ป้อมบาบูก็มาทำการเกลียนกันลอยๆกันในเกม Ark Survival Ark Fucking Survival จริงๆไอ้สัตว์แหมอย่างน้อยเราก็ได้ทำการสั่งงานโดโด้แล้ว <laughs> กูพอใจเลยคลิปนี้ไอ้สัตว์ <laughs> ก็สำหรับใครที่ว่ามากดไลค์กดติดตามนะครับแล้วบาบูต้องขอขอบคุณขอบใจก็มาแต่งกินหน้าจุดดีด้วยครับสำหรับวันนี้ผมบาบูก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะไว้เจอคลิปหน้ากัน bye bye กับพ่อ โอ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 ฮ่าฮ่า